สวัสดีค่ะทุกคน Namoreads นะคะ ต้นเดือนอย่างนี้ก็มาเจอกับเรากับ Reading Wrap Up ของเดือนที่ผ่านมากันอีกแล้วเหมือนเดิมค่ะในครั้งนี้ก็จะเป็น Reading Wrap Up ของเดือนSeptember หรือกันยายนประจำปี 2023 กันนะคะสำหรับเดือนกันยายนเนี่ยเราก็อ่านไปได้กลางๆ ขอสรุปที่จำนวนหน้ากับจำนวนเล่มที่เราอ่านจบไปในเดือนกันยายนกันก่อนเนาะเราก็อ้างอิงจากตัวThe Story Graph ของเราที่เราจดไว้แล้วก็เป็นตัวของทาง Excel ที่เราบันทึกการอ่านของเราไว้เนาะซึ่งการบันทึกการอ่านของเราอะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่าเราอะเคยทำรีวิวว่าเราอะจดบันทึกการอ่านยังไงบ้าง มีวิธีการไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆดูนะเผื่อมีใครสนใจสำหรับเดือนกันยายนที่ผ่านมาเราก็อ่านจบไปทั้งหมด 3 เล่มด้วยกันค่ะ ส่วนจำนวนหน้าที่อ่านจบไปคือ 1,612 หน้า ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราขอดูภาพรวมของทั้งปีด้วยว่าแบบสำหรับเดือนกันยายนที่ผ่านมาเราอ่านจำนวนหน้าเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนอื่นๆของที่ผ่านมาในปีนี้มันเป็นยังไงบ้าง โอ้โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นกราฟไว้ให้ดูเนาะสำหรับเดือนกันยายนเราก็อ่านได้ อย่างที่บอกไป 1,612 หน้าก็คืออยู่ในระดับปานกลาง ถ้าดูจากกราฟที่โชว์อยู่เนาะก็ถือว่าโอเคค่ะ เพราะว่าเราอะตั้งใจไว้ว่าเราอยากจะอ่านให้เกิน 1,000 หน้าต่อเดือนแค่นั้นเอง ส่วนจำนวนเล่มอะไม่ได้กะเกณฑ์เพราะว่าหนังสือแต่ละเล่มอะก็มีความยาวไม่เท่ากัน บางครั้งก็คือแบบหนังสือคือ500หน้า up อะไรเงี้ย บางครั้งหนังสือที่เราอ่านก็แบบอยู่ที่100-200หน้าก็มี สรุปจำนวนหน้ากับจำนวนเล่มที่เราอ่านไปในเดือนกันยายนแล้วเนาะคราวนี้ก็มาดูกันว่าเราอ่านหนังสือเล่มไหนจบกันไปบ้างในเดือนที่ผ่านมาค่ะสำหรับเล่มแรกที่เราอ่านจบไปในเดือนก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ประทับใจมากๆเลยชื่อเรื่องว่า The Very Secret Society of Irregular Witches เขียนโดยซังกูมันดาน่าซึ่งเล่มนี้ก็เป็นแนว witchy แนวมีความตามชื่อเรื่องเนาะก็คือมีเวทมนต์แม่มดอยู่ ซึ่งเราคิดว่าการที่เราหยิบเล่มนี้ออกมาอ่านเนี่ย เราเห็นว่ามันได้ vibe เดียวกันกับช่วง September ช่วง October ซึ่งเป็นช่วง Fall แล้วก็ช่วง Halloween ซึ่งการที่มีแบบ magical element เนี่ยมันทำให้แบบมันเข้ากับช่วงนี้มากๆ เราก็เลยหยิบเล่มนี้มาอ่านค่ะสำหรับเรื่องย่อของหนังสือเล่มนี้นะก็คือตัวนางเอกอะชื่อมิก้ามูนเขาเป็นแม่มดค่ะ แล้วแต่ละปีเนี่ย สมาคมเหมือนเป็นสมาคมแม่มดเนี่ยเขาก็จะมีเป็น Secret Society Secret Meeting รวมตัวแม่มดของทั่วโลก โดยที่แต่ละครั้งก็จะวนเวียนไปเรื่อยๆว่า ครั้งนี้จะจัดประชุมที่ไหนจะประชุมที่ไหน ตามสถานที่ต่างๆทั่วโลกเลย คราวนี้ก็ หลังจาก ก็เรื่องประชุมก็ไม่ได้มีอะไร แต่ว่ามันจะมีตอนที่ ตัวนางเอกอะนอกจากที่จะเป็นแม่มดแล้วใช่ไหม เขาก็ยังทำ YouTube ค่ะทุกคน ก็คือทำ YouTube โดยที่ว่าให้ เหมือนทำคลิปแบบเกี่ยวกับแม่มด ประมาณว่าเหมือนทำให้ของชิ้นนี้ลอยขึ้น โดยที่ว่าของชิ้นนี้มันลอยขึ้นจริงๆ เพราะว่าตัวนางเอกอะใช้เวทมนต์จริงๆ ซึ่งการโพสต์อย่างเงี้ยเหมือนเป็น เหมือนเขาตั้งชื่อคลิปไว้ประมาณว่า pretending to be a witch ก็คือเหมือนแกล้งๆที่จะเป็นแม่มดแต่จริงๆ คือนางเอกเป็นแม่มดจริงๆ แล้วคราวเนี้ยตัวคลิปเนี่ยมันไปโผล่เจอกับ มันดันไปโผล่ในหน้าฟีดและทำให้มีคนกลุ่มหนึ่งอะเห็น ซึ่งคนกลุ่มนั้นอะเป็นกลุ่มคนที่เขากำลังจะหา คือเขาเลี้ยงเด็กอยู่ 3 คน แล้วเขากำลังหาแบบเหมือนเป็นติวเตอร์ที่เป็นแม่มดเนี่ยมา train เด็ก 3 คนนี้ เพราะว่าเด็ก 3 คนนี้เป็นแม่มด แล้วผู้ปกครองของไม่ได้เชิงผู้ปกครองทางการนะ คือคนดูแลเด็ก 3 คนนั้นนะเขาก็เห็นคลิปนางเอกแล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยนางเอกอะต้องเป็นแม่มดมากแน่ๆเลย ก็เลยแบบ inbox เข้าไป หานางเอกว่าแบบอยากให้นางเอกมาช่วย train ให้เด็ก 3 คนนี้ แต่ด้วยความที่ว่า ต้อง เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนว่าการที่แม่มดในสังคมในหนังสืออะเขาจะต้องอยู่ห่างกัน เพราะว่าเขาถูกสอนมาว่าถ้าอยู่รวมกันอะหายนะจะเกิดขึ้น คือในเรื่องอะ ทั้งตัวแบบ ตัวทุกคนที่เป็นแม่มดอะคือพ่อแม่มักจะตายหมด เพราะว่ามัน คนที่เป็นพ่อมดแม่มดอะห้ามอยู่ด้วยกัน อย่างที่บอกอะหายนะมันจะเกิดขึ้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคราวนี้นางเอกก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมเด็ก3คนมันมาอยู่ด้วยกัน แล้วเป็นแบบแม่มดที่ยังไม่ได้ถูก train มานางเอกก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องแบบไปจัดการไป train อะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูแล train ให้ และเรื่องมันก็คือแบบ เรื่องมันอบอุ่นมากเลยทุกคนเป็นอารมณ์แบบ Found Family Vibe อะไรอย่างนี้ เรื่องนี้เราประทับใจมาก จริงๆเราอะคืออยากรีวิวหนังสือเล่มนี้จริงจังมาก แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเราจะมีเวลารีวิวหรือเปล่านะ ถ้ารีวิวเดี๋ยวเราจะมาบอกทุกคนเล่มนี้เราก็ประทับอย่างที่บอกเนาะเราประทับใจมากเลย เราก็ให้ไปที่ 5 ดาวเต็มเลยค่ะ คือแบบชอบมาก มี feel คล้ายๆกับThe House on the Cerulean Sea ของ TJ Klune มาก เรื่องนี้คือแบบได้ feel เดียวกัน แต่ว่าเป็น Witchy Element เต็มๆเลยค่ะ ประทับใจมาก เล่มถัดไปคือ Love and Other Words เขียนโดย Christina Lauren เรื่องนี้คือเราอะเราก็อยู่ในแวดวง เขาเรียกว่า romance novel เนาะ มันมีหลายเรื่องเลยที่เหมือนนักเขียนรุ่นใหม่ที่เขียนมา เขาก็จะ refer ว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันเหมือนเรื่อง Refer back to เรื่องนี้มากๆ ก็คือเรื่อง Love and Other Words คราวนี้เราก็มีโอกาสได้ไปอ่าน ก็คือแบบประทับใจ เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งคริสติน่าโรเรนเนี่ยเป็นนักเขียนคนโปรดของเราอยู่แล้ว เราอ่านเล่มแรกของเขาก็คือเรื่อง The Unhoneymooner เป็นเรื่องที่แบบเหมือนไป คนที่ไม่ได้เป็นคู่รักกันจริง แต่มีความจำเป็นต้องไป take honeymoon trip ด้วยกันอะไรอย่างนี้ เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้นะก็จะเป็นเรื่องราวของคนสองคนค่ะ คือตัวนางเอกชื่อเมซี่แล้วก็ตัวพระเอกชื่อเอเลียตคราวนี้คือตัวเมซี่เนี่ยแม่เขาเสียชีวิตตั้งแต่เขาเด็กๆ แล้วก็พ่อเขาอะก็คือเหมือน ได้รับคำสั่งจากแม่เขาหลาย ๆ อย่างในการเลี้ยงดูลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีคำสั่งหนึ่งก็คือว่าอยากให้ซื้อบ้านหาบ้านที่เป็นแบบ getaway home คล้าย ๆ กับ vacation home ไว้สำหรับพักผ่อน คราวนี้ ตัวพ่อก็ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนึง ซึ่งอารมณ์คล้ายๆเป็นแบบ บ้านพักต่างอากาศเนี่ยแหละ lake house หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เหมือนตัวพ่อกับลูกเนี่ยนางเอกเนี่ยก็คือเข้าไปอยู่ในบ้านนั้น แล้วดันไปเจอกับพระเอก ซึ่งตอนนั้นก็คือเด็กทั้งคู่นะ เป็นแบบ อายุอยู่แบบ วัยรุ่น10ถึงก่อนจบ teenage เราไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปเจอก็คือเหมือนมีความสัมพันธ์ หมายถึงว่าdevelop friendship กัน จากนั้น มันก็ตัด คือจริง ๆ มันก็ตัดมาถึงปัจจุบันว่าแบบ ตัวนางเอกเนี่ยก็คือทำงานอยู่ใน hospital society ซึ่งก็ทำงานหนักเนาะอยู่ใน hospital society มีวันหนึ่งนางเอกก็เดินเข้าไปในคาเฟ่แล้วก็ไปอยู่กินกาแฟกับเพื่อนเนี่ยแหละ แล้วดันไปเจอพระเอกอีเลียสเนี่ยก็คือเดินเข้ามาแล้วก็แบบอ้าวทำไมถึงแบบอยู่ดีๆ ก็ถามตัวนางเอกว่าทำไมอยู่ดีนางเอกถึงแบบไม่ติดต่อเลยไม่คุยกับพระเอกเลย คราวนี้มันก็ตัวไทม์ไลน์มันก็จะเอา alternate ระหว่างตัว present ก็คือปัจจุบันและ past the past อดีต เราก็ได้เรียนรู้ พออ่านไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ได้เรียนรู้ว่า จากความงงๆที่อ่านตอนแรกว่าแบบเออแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยเราก็ได้เรียนรู้ไปกับเรื่องราว the story progress นี้ คราวนี้ก็คือแบบมันถือว่าสนุกเลยนะทุกคนคือถือว่าเป็นไอคอนของตัว romance novel ในปัจจุบันก็ได้ เพราะว่าในปัจจุบันอะที่เราอ่านมาหลายเรื่องเลยอะ romance novel อะเราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงพูดว่ามันคล้ายกับเรื่องนี้มากอย่างเช่น เรื่อง อะไรนะ เรื่องแบบอะไรเล็กๆเดี๋ยวเราขอดูก่อน Meet Me at the Lake ก็คือคล้ายกับเรื่องนี้มาก อันนั้นเราไม่พูดถึงแล้วกันเนาะแต่ว่าเรื่องนี้เราประทับใจมาก เราก็ ให้คะแนนไปที่ 4 ดาวด้วยกันค่ะสำหรับเรื่องถัดไปหนังสือเล่มสุดท้ายเล่มที่ 3 ที่เราอ่านจบไปของเดือนก็คือ Twisted Games เขียนโดย Ana Huang ซึ่งเป็นเล่มที่ 2 ใน The Twisted Series ค่ะเล่มนี้เรื่องในซีรีส์เนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 เล่มด้วยกัน จริงๆเรารีวิวเรื่อง Twisted Games ไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนฟังเผื่อใครอยากจะไปดูในนั้น ในนั้นอะคือมี spoil นะ แต่เดี๋ยวเราจะเล่าคร่าวๆในคลิปนี้ค่ะว่ามันเกี่ยวกับอะไร เรื่องราวก็คือเป็นรักต้องห้ามระหว่างตัวprincess ของ Eldora ซึ่งเป็นประเทศเล็กๆ ที่เป็นประเทศสมมุติ fictional country ที่อยู่ในยุโรปค่ะ เขาอะก็คือมาเรียนที่ตัวอเมริกาแล้วต้องมีบอดี้การ์ดแล้วคราวเนี้ยขอเกริ่นก่อนว่าตัวนางเอกอะมีพี่ชายคนนึงซึ่งเป็น Crown Prince ก็คือต้องรับช่วงต่อในการสืบทอดราชบัลลังก์เนาะแต่ตัวนางเอกอะไม่ได้รับช่วงต่อก็คือมีความ freedom พอสมควรพอตัวนางเอกมาเรียนที่ตัวอเมริกาเนาะก่อนหน้านี้นางเอกอะมีบอดี้การ์ดแต่ว่าบอดี้การ์ดต้องไปดูแลที่บ้าน ก็เลยต้องสละหน้าที่นั้นไป ตัวบริษัทอะก็เลยส่งบอดี้การ์ดอีกคนหนึ่งมา ซึ่งก็คือพระเอกมาดูแลนางเอกแทน จากนั้นก็คือเรื่องราวมันก็เกิดอารมณ์แบบความใกล้ชิดก่อเกิดกลายเป็นความรัก แล้วก็เรื่องนี้นอกจากที่จะเป็นแนว romance แล้วยังมีแนวแบบ political แนวแบบเพราะว่ามันเกี่ยวกับ country แล้วก็เกี่ยวกับราชบัลลังก์เนาะแล้วก็นั่นแหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็หลักๆ คือมีอยู่สองเรื่องคือ romance แล้วก็political เรื่องนี้สนุกเลยทุกคนเราถึงขนาดรีวิวไว้แบบก็ต้องสนุกระดับหนึ่งแหละค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวอีก 3 เล่มที่เหลือในซีรีส์อ่ะเดี๋ยวเราต้องอ่านต่อแน่นอน แล้วก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเช่นเดิมเรื่องนี้เราก็ให้ไปที่ 4 ดาวด้วยกันค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับสรุปการอ่านประจำเดือนกันยายน 2023 ของเรา ก็จบไปที่ 3 เล่มด้วยกัน เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมาเจอกับเราเช่นเดิมค่ะ และคาดหวังว่าแอบคาดหวังว่าจะอ่านได้เยอะกว่านี้นิดหน่อย เพราะว่ามีช่วงหยุดยาวพอสมควร เดี๋ยวก็จะอ่านตุนช่วงหยุดยาวไว้ เพราะว่าตอนเปิดทำงานมาอาจจะไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ เสียงข้างนอกอาจจะดังนิดนึงเพราะว่าเหมือนจะมีก่อสร้างอยู่ข้างนอกด้วยค่ะ แล้วก็อีกสองเล่มอะที่เราอ่านจบไปอะที่เรายังไม่ได้รีวิวเนาะเราก็อยากรีวิวมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวขอดูเวลาก่อนอย่างที่บอกค่ะ ถ้าเกิดรีวิวแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกทุกคนกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ